ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าได้รับรายงานกรณีที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงพนันออนไลน์แล้วนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อสอบถามรายละเอียดทั้งหมดซึ่งขณะนี้กำลังสอบสวนและยังไม่มีการขยายผลนะคะก็กำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการดำเนินงานนะคะโดยต้องมีการตั้งคณะกรรมการที่มีคนนอกซึ่งไม่ใช่ข้าราชการตำรวจร่วมด้วยเพราะถือเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเบื้องต้นยังไม่ได้มีการสั่งการอะไรเพิ่มเติมเนื่องจากยังไม่ได้รับทราบข้อมูลทั้งหมดพร้อมย้ำว่าปัญหานี้เป็นเรื่องใหญ่มากและกระทบต่อขวัญกำลังใจของประชาชนรวมถึงยังผูกพันหลายเรื่องดังนั้นจะต้องขอดูข้อมูลอีกครั้งและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่หรือไม่อันนี้ท่านนายกก็บอกว่าไม่แน่ใจนะคะต้องดูทั้งหมดก่อนซึ่งตามกำหนดการแล้วจะมีการประชุมกตร.เพื่อแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่นายกรัฐมนตรีจะกวาดล้างผู้มีอิทธิพลหรือไม่คำถามนี้นะคะท่านนายกก็ตอบว่าการดำเนินการจะควบคู่กับกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทำอยู่แต่ย้ำว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปรวมถึงติดตามการประชุมในพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ด้วยละกันนะคะในเรื่องของการเลือกตั้งผบตรคนใหม่นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ